สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยนะ
ราคาผักตลาดกลางขายออกวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับ ราคากระเจี๊ยบเขียวตลาดกลางขายออกวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกตลาดกลางขายออกวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีตลาดกลางขายออกวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายดอกตลาดกลางขายออกวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักขึ้นช่ายตลาดกลางขายออกวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนตลาดกลางขายออกวันนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคายอดคะน้าตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นคะน้าตลาดกลางขายวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าฮ่องกงตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาชะอมตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาทต่อกรัม ราคาถั่วฝักยาวตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพูตลาดกลางขายวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาหวานตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาไม่หวานตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมตลาดกลางขายวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมตลาดกลางขายวันนี้ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดยอดตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกรัม ราคากวางตุ้งดอกตลาดกลางขายวันนี้ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งใบตลาดกลางขายวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวลุยตลาดกลางขายวันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนตลาดกลางขายวันนี้ หกถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งไทยตลาดกลางขายวันนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ตลาดกลางขายวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบตลาดกลางขายวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบหกถึงห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วงตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลืองตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบสองถึงสี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาตลาดกลางขายวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าตลาดกลางขายวันนี้ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาตลาดกลางขายวันนี้ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านตลาดกลางขายวันนี้ แปดถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยตลาดกลางขายวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัวตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงแก่ตลาดกลางขายวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาแก่ตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาตะไคร้ตลาดกลางขายวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยจุกตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยตลาดกลางขายวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ตลาดกลางขายวันนี้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งร้อย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดงตลาดกลางขายวันนี้ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกมันตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกตลาดกลางขายวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองตลาดกลางขายวันนี้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเขียวซุปเปอร์ฮอตตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกแดงซุปเปอร์ฮอตตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยงตลาดกลางขายวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียวตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดงตลาดกลางขายวันนี้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็กตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อลูก ราคามะนาวเบอร์กลางตลาดกลางขายวันนี้ สองบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ตลาดกลางขายวันนี้ สามบาทยี่สิบสตางค์ต่อลูก ราคาลูกมะกรูดตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกตลาดกลางขายวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดตลาดกลางขายวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกระเพราตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่าตลาดกลางขายวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักปลังตลาดกลางขายวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนตลาดกลางขายวันนี้ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทยตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าตลาดกลางขายวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ราคาผักวันนี้นะครับโดยรวมแล้วก็ มีแนวโน้มนะครับค่อยๆปรับตัวลดลงนะครับ นะครับก็มีหลายชนิดเลยนะครับที่ ปรับตัวลดลงจนถึงระดับต่ำ หรือว่าระดับที่ราคาตกต่ำก็ก็ว่าได้อย่างเช่นผักบุ้งจีนนะครับวันนี้ก็ ลดลงมาเหลือหกบาทถึงสิบสองบาทต่อกิโลกรัมก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ต่ำมากเลยนะครับเป็นราคาที่ถูกมากเลย นะครับ อ่าแล้วก็ยังมี ผักอื่นๆด้วยนะครับที่วันนี้ก็มีราคาปรับ ตัวลดลงมานะครับผักชีไทยวันนี้นะครับก็ปรับตัวลดลงมานะครับเหลือแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท ต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลาวก็เช่นเดียวกันนะครับลดลงไปเยอะเลยนะครับวันนี้ก็เหลือ สามสิบถึงหกสิบ บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับก็ อาจจะมีผลผลิตนะครับออกสู่ตลาดเยอะขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับก็ ทำให้ราคานั้นก็ปรับตัวลดลงมานะครับส่วนพริกก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้พริกก็ มีปรับลดลงมานะครับเช่นพริกเขียวซุปเปอร์ฮอตนะครับวันนี้ก็ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต่อกิโลกรัมนะครับแต่ว่าพริกแดงนะครับซุปเปอร์ฮอตนะครับ ราคาก็ไม่ได้ลดลงนะครับก็ ขึ้นไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับต่อกิโลกรัมส่วนพริกกะเหรี่ยงก็แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม นะครับก็มี บางชนิดนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้ มีหลายชนิดนะครับที่ปรับลดลงนะครับก็มีบางชนิด ไม่กี่ชนิดเท่านั้นเองนะครับที่ปรับตัว ลดต่ำ ลงมามากนะครับ ส่วนมากก็ยังคงทรงตัวแล้วก็มีบางชนิดก็ปรับขึ้นไปบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเกษตรกรนะครับชาวสวนผักนะครับทุกท่านนะครับก็จงสู้ๆไปด้วยกันนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ